ชามเท่าไหร่คะพี่หมู
30ค่ะ 30 40ได้
30 บาท โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ
ทานที่รถได้ ทานข้างบนก็ได้นะข้างบนมีที่ว่างนั่ง เลือดพอแล้วนะ อันนี้ในกรณีพิเศษชอบทานแต่ยอดมะพร้าวก็ต้องตักแต่ยอดมะพร้าวให้ลูกค้า
ราคาเดิม
<coughs> แล้วไม่ อันนี้ก็ถูกลงไปหน่อย เพราะว่ากระเพาะน้อย
อ๋อ
แต่
อันนี้ลูกค้าอยากทานยอดมะพร้าวเยอะ
อันนี้ลูกค้าอยากทานยอดมะพร้าวเยอะ ก็ถูกลงไปหน่อยหนึ่ง อยู่ที่ 25 บาท
น่ากินมากเลย
แต่ถ้าปกติก็เป็น30กับ40
เมื่อกี้25เองค่ะเพื่อนๆ
ใช่ คุณเขาอยู่นี่มาไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริทอยู่ที่ตลาดรวมยางนะคะริทพาเพื่อนๆมาที่ร้านกระเพาะปลาพี่หมูค่ะ น่ากินมากเลยพี่หมูใช้เตาถ่านด้วย เป็นสตรีทฟู้ดดั้งเดิมเลยนะคะแบบนี้น่ารักมากเป็นรถเข็นนะ
เป็นหาบเลย
เป็นหาบเลยนะคะ <laughs> หูน่ากินริทเป็นคนชอบกินกระเพาะปลา
<laughs> ก็จะมีทั้งไข่เป็ด
มีไข่เป็ดนะคะ
ไหนก็ย้าค่ะพี่แวะก่อน
แล้วก็
อันนี้เป็นเครื่องในไก่
อ๋อมีเครื่องในด้วย
เส้นเหมือนกันต่างคือเผ็ดกับไม่เผ็ด
น่ากินจังเลยพี่ ในร้านพี่มีเลือดไหมคะ
มีค่ะใส่เลือด มีใส่เลือดเป็ดของเรายัง original ใส่เลือดเป็ดอยู่
อ๋อมีเลือดนะคะ ใส่เลือดเป็ดพี่หมูขายมานานหรือยัง
ค่ะ ขายมานานหรือยังเท่าอายุเราอ่ะ
หืม
59 ปีอ่ะ ก็ขายได้แบบว่า7 ขวบก็ตามเตี่ยหาบเล่ก็ตามเตี่ยขาย
สมัยที่ยังเป็นหาบอยู่ใช่ไหม
ใช่ สมัยที่ยังเป็นหาบเล่หาบทองเหลืองอยู่ ก็ถือกระป๋องตามเตี่ย
โอ้นึกถึงภาพนี่แบบได้
นึกถึงใช่ไหม ได้นั่นแหละหาบเล่ใช่
เห็นภาพเลยค่ะพูด
แล้วก็ มาขายเอง เริ่มขายเองก็คือ เตี่ยแก่แล้วก็เลยมาขายเอง แต่เราก็หาบไม่ได้เราก็ใช้รถเข็น
ใช้รถเข็น
ขายอยู่ตั้งแต่สมัยขายโรงเรียนราชวินิตอ่ะ แล้วก็มาขายเทเวศตรงหน้าออมสิน แต่วันนี้วันจันทร์ห้ามตั้ง ต้องมาตั้งในรวมยาง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พี่หมูก็เข็นมาใช่ไหม
เข็นมาค่ะ
อันนี้สตรีทฟู้ดแท้ๆเลยนะคะเข็นมา
<laughs>
ไม่ใช่เอาขึ้นรถมาแล้วมาใส่รถเข็น <laughs> สตรีทฟู้ดเลยค่ะเนี่ยโอ้ดีใจนะคะนานๆจะได้เจอสตรีทฟู้ดแบบดั้งเดิมนะคะ
ไม่ต้อง Street food แน่ๆนี่ ค่ะ
30 บาทเท่านั้นเองพี่หมูลิ้นเอา40ค่ะ
ได้ค่ะ40ก็มีไก่ไข่เครื่องในหมูใส่ถุงใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะ
ค่ะ ใส่ถุงค่ะ แล้วไม่ใช่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆเป็นยอดมะพร้าวนะคะ
เป็นยอดมะพร้าวค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างในหนูเอาตั
เอาตับ เอากึ๋น
บอย่างเดียวกึ่นไม่เอานะ
โอเคเอาไก่ เอาไข่นก
ค่ะ
แล้วก็ ตับ
ไม่ต้องเยอะค่ะ
นี่
โหเพื่อนๆสุดยอดอ่ะ
เลือดได้หน่อยนึง
เลือดหน่อยนึง
โอเค ก็จะประมาณนี้ อิ่มอะ
ไม่เอาน้ำส้มนะคะ
ได้ค่ะ พี่หมูแยกไปนะน้ำส้ม
ได้หนูไม่เอาเลยก็ได้ค่ะพี่หมู 40ใช่ไหมเชิญนะคะอร่อยค่ะ
โอเคได้ค่ะ ได้ใช่ค่ะ
<laughs> หนูนี่เชียร์ไปแล้วนะ
หนูเชียร์ไปแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ใส่เส้นด้วยได้ค่ะ ไก่ไข่ข้างในเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ คนละเจ้า ของหนูขายอยู่ตรงหน้าออมสิน แต่วันนี้ตั้งไม่ได้ เทศกิจว่า ค่ะ
พี่หมูขายอยู่ตรงหน้าออมสินนะคะเพื่อนๆ
ออมสินเทเวศค่ะ
ออมสินเทเวศนะแล้วก็วันจันทร์จะอยู่ในรวมยางค่ะ มารวมยางวันจันทร์วันเดียวใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ไม่รู้ทานอะไรเนาะ
กินที่นี่นั่งกินตรงไหนอะคะ
ตรงนู้นนะคะ เนี่ยนะซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปเนี่ยหนู
อ๋อมีที่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆตลาดรวมยางนะคะก็ เป็นตลาดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ประมาณ 6 โมงเช้าถึงบ่าย
เลือดได้นะคะ
2ค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะของก็จะน้อยหน่อยหนึ่ง
แต่พี่หมูขายตรงนี้ก็ประมาณขายในรวมยางก็อยู่ที่ประมาณ9 โมง 10 โมงเท่านั้น
อ๋อพี่หมูขายเช้านะคะ
เพราะว่าหมด ขายเช้าหมด9 โมง 10 โมงก็หมดแล้ว ไก่นี่หมู
หุยน่ากินจัง
ดูก่อนเลยนะ อันนี้
หิวแล้วกินแล้ว <laughs>
ถุง 35ขอบคุณนะคะ
ค่ะ พี่หมูแล้วหน้าออมสินพี่หมูขายถึงวันอะไรคะ
ขายอังคารถึงศุกร์
อังคารถึงศุกร์
เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์หยุด
วันนักขัตฤกษ์ก็หยุด
พี่หมูทำส่งไหมคะ
ทำค่ะพี่หมูออกร้านใช่ออกงานด้วยค่ะ
เผื่อใครแบบสั่งเป็นหม้อออกงานด้วย งั้นรีบรบกวนขอเบอร์พี่หมูหน่อยค่ะ
081ค่ะ 258 1124
081
258 1124
258 1124 นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานกระเพาะปลานะคะพี่หมูรับออกงานนอกสถานที่นะคะแล้วก็ทำเป็นหม้อนะคะทำส่ง
ยินดีค่ะ
อยากทานเยอะๆก็โทรมาล่วงหน้านะคะ
โทรล่วงหน้าค่ะ โทรล่วงหน้าหน่อย
โทรล่วงหน้าแล้วก็มารับหรือยังไงนะคะโทรคุยรายละเอียดกันนะคะ
โอเค เอาไม่เผ็ดอย่างเดียว อันนี้ก็เป็น เอาเป็นไข่กับนิ้วไก่ก็อยู่ที่35 บาท
อ๋อมีตีนไก่ค่ะ
มีนิ้วไก่
<chuckles> ลิขออนุญาตเรียกตีนนะ <chuckles> รู้สึกถนัดปาก
<laughs> ได้ค่ะ ถนัดกว่าถนัดกว่า
มีตีนไก่ค่ะเพื่อนๆ มีเครื่องในนะคะ มีตับ มีกึ๋น มีเนื้อไก่ มีเลือดเป็ดนะคะ หน่อไม้ เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ ยอดมะพร้าวนะคะ ตีนไก่ มีครบเลยค่ะร้านเนี้ย
มีครบ ช่วยเนาะ ไก่ไข่ข้างในคุณ
ข้างในไม่เอา
เส้นหมี่นะ
อ๋อ พี่หมูมีเส้นหมี่ด้วยนี่หว่า
มีเส้นด้วย
เอาพิเศษเลือก
มีเส้นด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ให้หนูไปนะ
ค่ะ 30นี่รวมเส้นไหมคะพี่หมู
30ไม่รวมเส้น ถ้าอย่างเงี้ย
ไม่เอาเครื่องในนะคะ
เอาไม่เอาข้างใน แค่นี้เนาะ
เอาพิเศษเลือด
เอาพิเศษเลือด
เครื่องในไม่เอาเลย
โอเค พี่หมูใส่ไก่กับไข่ให้นะ40ค่ะ
เอาไม่เผ็ด
ของหนูสั่งให้พี่ตีถุงเดียวใช่ไหมคะ
น้องนัดด้วย ลองถุง
น้องนัทใส่ของน้องนัทไข่ไม่เอาเลือด
ไก่ไม่เลือดแล้วก็อะไรนะตับ
ใส่เอาตับด้วย
ไก่ด้วย
ใช่ค่ะ อีกหน่อยก็ได้นะคุณ ใส่ไม่เยอะ น้องนัทไม่เอาเลือดนะ
เพื่อนๆกระเพาะปลาคุณหมูนะคะตำรับยอดมะพร้าวหน้าแบงค์ออมสินสาขาเทเวศร์ค่ะ ก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ เบอร์โทรนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ 0812581124 นะคะ
ค่ะ
ก็ปลาหนึ่ง
ได้ค่ะ ของใครคะ
แม่
ของแม่ ของแม่กระเพาะอย่างเดียวเนาะ
ลูกค้าประจำนะคะพี่หมูจำได้แล้ว
ลูกค้าประจำส่วนมากจะทราบว่าใครทานอะไร
พี่หมูบอกขายมาเท่าอายุแล้วนะคะ ตามเตี่ย <chuckles> ตามเตี่ยขายหาบขายนะคะ
ขายทานเท่าอายุใช่
สมัยก่อน
แล้วคุณไม่หม่ำหรอคุณหม่ำไหม ของคุณเอาอะไรตับกับตุ๋นไอ้ตับกับไก่ ของคุณเอาเลือดได้นะ
โอ้สบายมาก
สบายมากโอเค ขอเส้นหมี่ด้วยก็ได้หมู ได้ สาวกเลือดแถมเลือดอีกหน่อย
แถมเลือดด้วยสาวก เป็นแวมไพร์นะคะ <chuckles> เลือดอร่อยไหมคะเจ้าเนี้ย
อร่อยเลือดนี่
เลือดอร่อยไหมคะพี่
อร่อยไหมคุณ
ไม่งั้นจะสั่งแต่เลือดเหรอ <chuckles> สุดยอด ถามอะไรใช่ไหมคะถ้าไม่อร่อยจะเพิ่มเลือดเหรอ <chuckles>
ขอบคุณครับ ได้ เออ2 ถุง 70แล้วก็เส้นสาหร่าย
เชิญค่ะ
เส้นหมี่ไหมคะ เอาไข่ไม่เอากึ่งนะ
นี่ก็ลูกค้าประจำอีกแล้ว <chuckles> จำได้แล้วนะคะ
จำได้กันจะจำกันได้
เขาก็ตามมาทานใช่ไหมคะถ้า
จ้ะอยู่แถวนี้ส่วนมากจะเป็นค้าขายอยู่แถวนี้
ฉานะแถวนี้มีกระเพาะปลาอร่อยๆกิน
กระเพาะปลาพี่หมูต้องตื่นเช้านะสายไม่ได้กิน
ที่ออมสินก็ถึงกี่โมงคะ
ก็ประมาณ9 โมง 10 โมง
8-9 โมงค่ะเพื่อนๆ
9 โมง 10 โมง
9 โมง 10 โมงนะคะ
ปึ๊บขอบคุณครับ
ถ้าตื่นสายจะหมดก่อนใช่ไหมพี่ <chuckles>
จ้ะ ตื่นสายอดทาน
เอาละค่ะพี่หมูขอบคุณนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านพี่หมูเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ